พระเจ้าในเช้าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่นะฮะ ก็เดือนนี้แหละเมษา หมดไปอีกสี่เดือนหรืออีกสาม สามเดือนกว่าๆก็ จวนแล้วไม่รู้จะทันหรือเปล่า <laughs> ก็ขอพระเจ้าทรงนำพาทุกอย่างก็ อยู่ในกำหนดของพระองค์นะเราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะครับ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาชาราบาราคาเซราบารา ข้าแต่พระเจ้าผู้ใหญ่สูงสุดสรรเสริญพระองค์สำหรับเช้านี้ ที่เราทั้งหลายมาหาพระองค์ มานมัสการพระองค์ มาถวายพระเกียรติถวายพระสิริแด่พระเจ้าผู้ใหญ่สูงสุด พระองค์ผู้เดียวเท่านั้นผู้สมควรได้รับเกียรติ ผู้สมควรได้รับคำสรรเสริญผู้สมควรได้รับการโมทนาและขอบพระคุณ ขอพระองค์ทรงนำพาเราในเช้าวันนี้ ให้การนมัสการของเรานั้นเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ เราอธิษฐานมอบถวายทั้งหมดนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน เรามานมัสการ พระนามร่วมกันฉันครอบครัว อาจและสรรเสริญ พระคุณและความสัตย์ซื่อตรง เราถวายพระสิริ เราถวายพระเกียรติ เราถวายทุกทุกสิ่งเราเป็นชูใจและมือต่อหน้าพระองค์เราถวายพระสิริ เราถวายพระเกียรติ เราถวายทุกทุกสิ่งเราเป็นชูใจและมือต่อหน้าพระองค์พระเจ้า เรามาต่อหน้าพระองค์ ร่วมกันในการส่งสาคี เรายินดีในพระคุณ และสรรเสริญต่อพระพร เราถวายพระสิริ เราถวายพระเกียรติ เราถวายทุกทุกสิ่งเราเป็นชูใจและมือต่อหน้าพระองค์เราถวายพระสิริ เราถวายพระเกียรติ เราถวายทุกทุกสิ่งเราเป็นชูใจและมือต่อหน้าพระองค์พระเจ้า และไม่มีเหตุผลใดที่เราเข้ามา นอกจากสรรเสริญพระนามพระองค์ทรงสมแก่การสรรเสริญ เราบูชาทั้งใจและกาย ด้วยชีวิตขอมอบถวายสะอาดและบริสุทธิ์แด่พระองค์ เราถวายพระสิริ เราถวายพระเกียรติ เราถวายทุกทุกสิ่งเราเป็นชูใจและมือต่อหน้าพระองค์เราถวายพระสิริ เราถวายพระเกียรติ เราถวายทุกทุกสิ่งเราเป็นชูใจและมือต่อหน้าพระองค์พระเจ้า ถวายพระเกียรติ ถวายพระสิริ แด่พระองค์ และในชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะขอขอบคุณพระองค์ ให้ชีวิตทุกวันเวลานั้นได้ขอบคุณพระองค์อยู่เสมอเหมือนดังถ้อยคำที่พระเจ้าบอกว่าจงขอบคุณพระองค์ในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์เพื่อเราทั้งหลาย เอเมนเราจึงขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยา ขอบคุณพระองค์ด้วยสุดหัวใจของลูก บอกพระเจ้าว่าหัวใจของเราขอบคุณพระองค์ เอเมน ลูกเข้ามาหาพระองค์ โดยมีอย่างหนึ่งที่ลูกนั้นอยากจะบอก ขอบพระคุณ ขอบพระคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้มา รวมทั้งพระพรที่พรังพร้อมประทานมา ขอบพระคุณ ขอบพระคุ คุณ ด้วยใจโมทนา ด้วยเพลงสรรเสริญชูสองมือบูชา ลูกสรรเสริญพระนามขอพระคุณ ลูกอยากบอกว่าขอ พระคุณ ขอพระคุณ ลูกอยากบอกว่าขอ พระคุณ ขอพระคุณ ตลอด ตลอดชีวิตทรงได้ทำ นำความเลวไปและให้ชีวิตพระองค์ ขอพระคุณ ขอพระคุณ กำจัดความบาปความน่าอาย เมื่อเจ็บป่วยกายทรงรักษาทุกโรคภัย ขอพระคุณ ขอพระคุณ ด้วยใจโมทนา ด้วยเพลงสรรเสริญ ชูสองมือบูชา ลูกสรรเสริญพระนามขอ พระคุณ ลูกอยากบอกว่าขอ พระคุณ ขอพระคุณ ลูกอยากบอกว่าขอ พระ ขอบคุณพระเจ้า ขอพระคุณ ลูกอยากบอกว่าขอ พระคุณ ขอพระคุณ ลูกอยากบอกว่าขอ พระคุณ ขอพระคุณขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ลูกขอบคุณพระองค์ขอบพระคุณขอบพระคุณขอบพระคุณ ขอบพระคุณ ขอพระคุณ ขอพระคุณ ด้วยใจโมทนา ด้วยเพลงสรรเสริญ ชูสองมือบูชา ลูกสรรเสริญพระนาม ขอพระคุณ ลูกอยากบอกว่าขอ พระคุณ ขอ ขอ พระคุณ ลูกอยากบอกว่าขอ พระคุณได้สุดหัวใจ พระคุณ ลูกอยากบอกว่าขอ พระคุณ ขอพระคุณ ลูกอยากบอกว่าขอ พระคุณ ขอพระคุณ คุณพระเจ้า ฮาเลลูยา เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์นั้นทรงเสด็จลงมาเพื่อเราทั้งหลาย สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเราทั้งหลาย และวันที่สามทรงเป็นขึ้นมา และทรงพระชนม์อยู่ทุกวันนี้ เราทั้งหลายขอยกย่องพระนามของพระองค์ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา โอ้ข้ายกพระนามพระองค์
ยกพระนามพระองค์
โอ้ข้ารักจึงร้องเพลงสรรเสริญ
รักจึงร้องเพลงสรรเสริญ
พระเยซูทรงอยู่ภายใน
เยซูทรงอยู่ภายใน
ข้ายินดีพระองค์ทรงช่วยให้รอด ลงจากสวรรค์ถึงโลกาสามแดงหนทางจากโลกาถึงกางเขนชำระความบาปจากกางเขนสู่อุโมงค์จากอุโมงค์สู่สวรรค์ขยกพระนามพระองค์สูงสูง โอ้ข้ายกพระนามพระองค์
ข้ายกพระนามพระองค์
โอ้ข้ารักจึงร้องเพลงสรรเสริ
ข้ารักจึงร้องเพลงสรรเสริญ
ญ พระเยซูทรงอยู่ภายใน
เยซูทรงอยู่ภายใน
ข้ายินดีพระองค์ทรงช่วยให้รอด ลงจากสวรรค์ถึงโลกาสามแดงหนทางจากโลกาถึงกางเขนชำระความบาปจากกางเขนสู่ อุโมงค์จากอุโมงค์สู่สวรรค์ให้ยกพระนามพระองค์สูงสูง ลงจากสวรรค์ถึงโลกาสำแดงหนทางจากโลกาถึงกางเขนชำระความบาปจากกางเขนสู่อุโมงค์จากอุโมงค์สู่สวรรค์ให้ยกพระนามพระองค์สูงสูง ลงจากสวรรค์ถึงโลกาสำแดงหนทางจากโลกาถึงกางเขนชำระความบาปจากกางเขนสู่อุโมงค์จากอุโมงค์สู่สวรรค์ให้ยกพระนามพระองค์สูงสูง สูงสูง ให้ยกพระนามพระองค์สูงสูง ยกพระนามพระองค์สูงสูง เอเมนฮาเลลูยา
ครับ พี่น้องไม่ทราบพี่น้องเคยได้อ่านบทความที่ชื่อ Footprints ไหมครับ ครับก็เรื่องมันมีอยู่ว่ามีชายคนหนึ่งนะครับเขานอนหลับแล้วเขาก็ฝันไปว่าเขาเนี่ยเดินอยู่ ริมหาดทราย ในทุกๆวันนะครับเขา มองไปที่หาดทรายเนี่ย เขาก็เห็นรอยเท้าสองคู่ที่เดินไปอยู่ข้างกันก็คือรอยเท้าคู่หนึ่งเป็นรอยเท้าของเขา อีกข้างหนึ่งอีกคู่หนึ่งเป็นของพระเจ้านะครับทุกๆวันเขาจะเห็นรอยเท้าสองคู่เนี่ยเดินเคียงข้างกันไป แต่ ในช่วงเวลาที่ ชีวิตของเขามีปัญหา ในช่วงเวลาที่เขารู้สึก ทุกข์ใจ เขามองไปที่ผืนทรายเขาจะเห็นรอยเท้าเพียงคู่เดียวที่เดินอยู่บนผืนทราย ทำให้เขาเกิดความสงสัยว่า ทำไมช่วงเวลาที่เขามีปัญหาช่วงเวลาที่เขาท้อใจถึงได้มีรอยเท้าเพียงคู่เดียวอยู่บนผืนทราย เมื่อเขามีโอกาสได้คุยกับพระเจ้าเขาก็ถามพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าทำไม พระองค์ถึงปล่อยให้ลูกเดินอยู่เพียงลำพังในช่วงเวลาที่ลูก มีปัญหาในช่วงเวลาที่ลูกท้อใจ แต่พระเจ้าตอบเขามาว่า ลูกที่รักเอ๋ย เจ้าไม่ได้เดินอยู่เพียงลำพัง ในช่วงเวลาที่ มีปัญหาในช่วงเวลาที่เจ้าทุกข์ใจ รอยเท้าที่เจ้าเห็นนั้นคือรอยเท้าของเรา ที่เราได้แบกเจ้าไว้อยู่บนบ่าของเรา พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องให้เดินอยู่เพียงลำพังนะครับไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรในชีวิตของพี่น้องก็แล้วแต่พระองค์ทรงอยู่เคียงข้างพี่น้องเสมอ และ เราผู้ที่เชื่อในพระเจ้าเราไว้วางใจในพระองค์ว่าพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเราตลอดเวลาเอเมน ฉันได้วางใจในพระเจ้า เดินไปกับพระองค์ ฉันได้วางใจในพระองค์ ทรงประทานบทเพลง เมฆบดบังฟ้าพายุร้ายคลายจะให้ไหวหวั่น ฉันได้วางใจในพระเจ้าไม่เคยตกใจพี่น้องลุกขึ้นยืนนมัสการพระเจ้าด้วยกันครับพระองค์ทรงเป็นเพื่อน ที่ได้ไว้วางใจ และไม่เคยเลวไหล ไม่ว่าแห่งใดๆถึงอยากลำบากมากเพียงไร ฉันจะเดินตามไป ฉันได้วางใจในพระเจ้าผู้ไม่เคยเปลี่ยนบอกพระเจ้าว่าฉันได้วางใจฉันได้วางใจในพระเจ้าเดินไปกับพระองค์ พระองค์ ฉันได้วางใจในพระองค์ทรงประทานบทเพลงเมฆบดบังฟ้าพายุร้ายคลายจะให้ไหวหวั่น ฉันได้วางใจในพระเจ้าไม่เคยตกใจกลัว พระองค์ทรงเป็นเพื่อน ที่ได้ไว้วางใจ และไม่เคยเลวไหล ไม่ว่าแห่งใดๆถึงอยากลำบากมากเพียงไร ฉันจะเดินตามไป ฉันได้วางใจในพระเจ้าผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระองค์ทรงเป็นเพื่อน พระองค์ทรงเป็นเพื่อน ที่ได้ไว้วางใจ และไม่เคยเลวไหล ไม่ว่าแห่งใดๆถึงอยากลำบากมากเพียงไร ฉันจะเดินตามไป ฉันได้วางใจในพระเจ้าผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เอเมน พระเจ้าพระองค์ไม่ทรงเคยเปลี่ยนแปลงเลยในชีวิตของเราพระสัญญาของพระองค์เป็นจริงในชีวิตของเราเสมอ และพระองค์ผู้ทรงอยู่เคียงข้างเรานั้นพระองค์ทรงอยู่ในเราด้วยและพระองค์ทรงใหญ่กว่าสิ่งเหล่านั้นที่เป็นปัญหาในชีวิตของพี่น้องที่อยู่บนโลกใบนี้เอเมน ผู้ซึ่งอยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ใน โลก ผู้ซึ่งอยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ ในโลกผู้ซึ่งอยู่ในเรา ผู้ซึ่งอยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ใน โลก ผู้ซึ่งอยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ ในโลก เราจึงเปล่งเสียงร้องด้วยความยินดีเพราะพระองค์ทรงอยู่ในเรา องค์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้พิชิตและเราร่วมในชัยชนะของพระองค์ ผู้ซึ่งอยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ใน โลก ผู้ซึ่งอยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ ในโลก ฤทธิ์อำนาจของมารความตายความบาปถูกปราบไว้อยู่ภายใต้พระบาทเอเมน นามพระเยซูคริสต์เหนือนามทั้งสิ้นเราจึงสรรเสริญพระบารมี ผู้ซึ่งอยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในบอกในใจของตัวเองว่าผู้ซึ่งอยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ ในโลก เราจึงเปล่งเสียงร้องด้วยความยินดีเพราะพระองค์ทรงอยู่ในเรา องค์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้พิชิตและเราร่วมในชัยชนะของพระองค์ ผู้ซึ่งอยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ใน โลก ผู้ซึ่งอยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ ในโลก ฤทธิ์อำนาจของมารความตายความบาปถูกปรับไว้อยู่ภายใต้พระบาท นามพระเยซูคริสต์เหนือนามทั้งสิ้นเราจึงสรรเสริญพระบารมี ผู้ซึ่งอยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ใน โลก ผู้ซึ่งอยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ ในโลก ผู้ซึ่งอยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ใน โลก ผู้ซึ่งอยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ ในโลกบอกตัวเองให้มั่นใจว่า ผู้ซึ่งอยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ ใน โลกไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นปัญหาอะไรในชีวิตพี่น้องผู้ซึ่งอยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ ในโลก ผู้ซึ่งอยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าสิ่งนั้นที่อยู่ ใน โลก ผู้ซึ่งอยู่ในเราเป็นใหญ่กว่าสิ่งนั้นที่อยู่ ในโลก เอเมน เชิญพี่น้องนั่งได้นะครับ ในสภาพที่เรา มองเห็นปัญหารอบๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นสภาพเศรษฐกิจ หรือปัญหาโรคภัยไข้เจ็บที่ยังแพร่ระบาดอยู่ เราจะใช้เวลาในเช้าวันนี้ที่จะขอพระพรของพระเจ้าที่จะเทลงมา อยู่เหนือประเทศไทยอันเป็นที่รักของพระองค์ ผ่านทางบทเพลงนี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรประเทศไทยฮาเลลูยา นี่เป็นคำอธิษฐานของเราทุกคน นี่เป็นคำอ้อนวอนจากหัวใจ ให้พระวิญญาณเทเข้ามา เปิดตาใจเราทุกคน ให้อัศจรรย์ของพระองค์เกิดในพวกเรา นี่เป็นคำอธิษฐานของเราทุกคน นี่เป็นคำอ้อนวอนจากหัวใจ ให้พระวิญญาณเทเข้ามาเปิดตาใจเราทุกคน ให้อัศจรรย์ของพระองค์เกิดในพวกเรา โปรดทรงอวยพรประเทศไทย เปลี่ยนเมืองไทยให้มีความหวังโปรดเปิดดวงตาและหัวใจ ให้คนไทยเห็นความสว่างโปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้ไปถึงตามน้ำพระทัยให้พระพรหลั่งไหลไปถึงคนไทยทุกคน นี่เป็นคำอธิษฐานของเราทุกคน นี่เป็นคำอ้อนวอนจากหัวใจ ให้พระวิญญาณเทเข้ามา เปิดตาใจเราทุกคนให้อัศจรรย์ของพระองค์เกิดในพวกเราโปรดทรงอวยพรโปรดทรงอวยพรประเทศไทย เปลี่ยนเมืองไทยให้มีความหวังโปรดเปิดดวงตาและหัวใจ ให้คนไทยเห็นความสว่างโปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้ไปถึงตามน้ำพระทัยให้พระพรหลั่งไหลไปถึงคนไทยทุกคน โปรดทรงอวยพรประเทศไทย เปลี่ยนเมืองไทยให้มีความหวังโปรดเปิดดวงตาและหัวใจ ให้คนไทยเห็นความสว่างโปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้ไปถึงตามน้ำพระทัยให้พระพรหลั่งไหลไปถึงคนไทยทุกคน ให้พระพรหลั่งไหลไปถึงคนไทยทุกคน ให้พระพรหลั่งไหลไปถึงคนไทยทุก คน
ขอพระองค์ทรงดูแลประเทศไทยนะครับ